มาครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ 2 นะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ก็อันนี้จะเป็นคลิปของการเปิดเจ้าการ์ดชุดเสริม High Class VMAX Climax นะครับ ก็เพื่อนลุงวีสั่งมาทั้งหมด 3 กล่องนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยว่า บล็อกนี้เราจะได้อะไรบ้าง มีทั้งหมดถึง 184 แบบนะครับ เยอะมากๆเลยทีเดียว เอาล่ะมาเริ่มกันเลย ก็จะมีแบบซ้ำนะครับ ก็จะมาจากชุดเก่าๆรวมกันบ้าง แต่ก็ไฮไลท์น่าจะอยู่พวกการ์ดใหม่ๆ ที่เป็นรูปคู่กับพวกเทรนเนอร์ ว้าว เปิดมาก็เป็นพลังงานฟอยล์นะครับ เราได้พลังงานที่เป็นฟอยล์ แล้วก็ได้เจ้าอินเทอร์เดียนนะครับ ก็รหัสจะเป็นรหัสใหม่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น common มาดูกันว่าอัตราส่วนจะเป็นยังไง ตอนนี้มี หนึ่งใบมาแล้ว อีวังโคนะครับ เป็น CHR นะครับ ถ้าเป็น CHR มีใบนี้ก็เศร้าเลยนะครับ ได้ใบนี้ใบเดียว อีวังโคนะครับ แล้วก็มีแรมา น่าจะมีแรทุกซองนะครับ แต่ก็เดี๋ยวรอดูกันก่อน แล้วก็แยกประเภทการ์ดนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะได้เก็บง่ายๆ โอ้โอเค ต่อกันเลยนะครับ คลิปจะได้ไม่เสียเวลามาก ซองที่ 3 ครับ ว้าว CHR ตัวนี้ก็คือเป็นเจ้าบูสเตอร์นะครับ บูสเตอร์ร่างหนึ่งเป็น CHR นะครับ สวยงามมากครับ น่าสะสม โอ้ แล้วก็ได้ VMAX นะครับ เป็นนิมเฟีย เอ๊ะ แล้วนี่เพื่อนลุงวีไปนั่งไล่เก็บ ให้มันครบชุดทำไมนะเนี่ย ชุด EV อย่างนี้คือแทบไม่ต้องซื้อชุด EV เลยนะครับ ก็มาซื้ออันนี้ก็ได้ ถ้างี้จากดูอัตราส่วนคร่าวๆนะครับ ก็จะมี การ์ดฟอยล์1ใบ มี ที่เป็น CSR นะครับ หรือ อันนี้ก็จะเป็นการ์ด Common แต่เป็นวิบวับนะครับ แล้วก็ได้เอสกาอันนี้เป็นธาตุมืดนะครับ แล้วก็เรียงกันก่อน อันนี้ตั้งไว้ก่อนนะครับ เขาได้อะไรกันบ้าง การ์ดเทรนเนอร์รวมกันไว้ก่อนละกัน โอเค นิมเฟียมาแล้ว1ใบ โอเค เป็นแบ็กกี้ โอ้ แบ็กกี้ แบ็กกี้ก็น่าจะถือว่าโอเคนะครับ แบ็กกี้ โอเค แล้วก็ได้พลังงานนะครับ พลังงานได้2ใบแหละ รู้สึกพลังงานจะมาเยอะนะเนี่ย โอเค ต้องเร่ง speed กันหน่อยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาวไป ซองที่ 5 นะครับ โอ้ พลังงานเหมือนเช่นเคยนะครับ พลังงาน แล้วก็ Energy มายาได้เทรนเนอร์ได้ ส่วนอันนี้ได้เป็น อาร์เมกา VMAX อันนี้น่าจะอยู่ในชุด 2 ตัวนั้นนะครับ โอเค โอ้นี้ แทบจะไม่ต้องเปิดชุดเก่าๆเลยนะครับ ถ้ามาทุกซองนี้อันนี้เทรนเนอร์นะครับ เป็นฟลอยแล้วก็ ลูกาลูกัน อีวุย ซิมโบล่าแล้วก็ได้เทรนเนอร์โอเค มี CHR ไป2ใบแล้วที่จะมากี่ใบ ว้าวบีดีดีมา ซาเชียน V ว้าว เป็น CSR นะครับอันนี้ ซาเชียน V ครับ โอเค สวยงามครับ อันนี้เป็น CSR โอ้ อย่างนี้บล็อกหนึ่งจะมีกี่ใบเนี่ย เพื่อนลุงวีว่าน่าจะมีเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่าเป็นบล็อกที่คุ้มเลยแหละ อ้าว มารูไม นะครับ แล้วก็นอกนั้นก็เป็น common แล้วก็พลังงานเช่นเคยครับ พลังงานเป็นฟอยล์